สวัสดีครับ ผมจตุพลนะครับ จากช่อง Pol Property ครับ วันนี้ผมมารีวิวที่ดินที่ สิบสอง สิบสอง ไร่เศษ ที่อำเภอบางไทรจังหวัดพระนครศรีอยุธยา บ้านผมเอง ถ้ามองไปทางนู้นนะครับ เห็นปั้นจันน่ะ ลิบๆนิดนึงนะครับผมประมาณกิโลกว่าเนี้ยเป็นสะพานข้ามแม่น้ำเจ้าพระยาสองที่กำลังขุดอยู่ครับเนี่ยแนวคลองอยู่ข้างหลังเนี่ยอ้อมไปทางนี้ เดี๋ยวรับชมที่ดินแปลงนี้นะครับผมตามรีวิวเนี่ยครับ เดี๋ยวผมจะค่อยๆอธิบายรายละเอียดให้ฟังทีช็อตทีละช็อตจากตรงนี้จะเห็นตรงป้ายเนี่ยครับ อยู่ขอบที่ดิน ตรงหน้าป้ายจะมีหลักหมุดอยู่หนึ่งตัว เพื่อนๆจะเห็นตรงหน้าป้ายเนี่ยคือทางเข้ากว้างสามเมตร ของฝั่งที่ดินแปลงที่จะขายเนี่ยครับเขาแยกออกมาจากโฉนดเลย ส่วนคูน้ำเนี่ยกับทางตรงนี้เป็นพระราชจำยอมของแปลงข้างเคียงเขา เขาทำไว้ต่างหากหกเมตร แต่ทางที่จะเข้าของที่ดินเนี้ยกว้างสามเมตรตรงนี้ครับ ตรงป้ายที่ตั้งเนี้ย แล้วก็พุ่งตรงไปเลย ทีนี้จะมองย้อนกลับไปต้นทาง จะเห็นด้านขวาเป็นเป็นถนนเนี่ยคือทางสามเมตร ที่มีต้นไม้ตรงนี้ที่ตั้งเป็นคูเนี่ยครับเป็นทางของฝั่งนี้ ของที่ดินแปลงที่เราขายเนี่ยครับมาทางถึงต้นทางแล้ว ต้นทางติดคูน้ำด้านหน้าเนี่ยคือทางสามเมตรที่กันเอาไว้จริงๆตรงนี้เดิมทีมีสะพานไม้อันนึงแต่ว่ามันผุแล้วล่ะ ผมเข้ามาผมมาเข้าด้านข้าง ถ้าใครเป็นเจ้าของที่แปลงนี้ก็คือ ไปขอเอาท่อใส่ตรงนี้สะพานเนี่ยก็ข้ามตรงนี้ แต่ถ้าไม่ได้อยากทำอะไรก็เข้าด้านนี้ที่ผมขับมาเนี้ยจากรถจอดเนี่ยมุ่งตรงไปแล้วก็ออกมีทางข้ามเนี่ยครับถนนอยู่นี่เลยวิ่งกันชิวๆนี่ส่วนตรงนี้เป็นสะพานข้ามคลองบางบาลบางไทรที่กำลังสร้างอยู่ เนี่ยครับ ถ้าสะพานนี้เสร็จน่ะเขาก็จะขุดคลอง ตัวเนี้ย ที่เห็นด้านหน้าเป็นน้ำเนี่ยคลองเขาขุดบางส่วนเอาไว้แล้ว เขารอสะพานให้เสร็จ จากตรงนี้มุ่งหน้าไปเข้าที่ดินประมาณสักสองกิโล ตรงนี้คือผ่านสะพานออกมา เป็นต้นทาง วงแหวนตรงนี้ ถ้ายูเทิร์นแล้วไปขวา จะไปเจอสู่ศิลปาชีพพิเศษบางไทร ซ้ายก็ไปบางบางบานได้ ไปอยุธยาได้ขวาไปบางไทรก็ไปอยุธยาได้เหมือนกันแต่มีทางทางมันจะไปเชื่อมกันอยู่ หรือจะขึ้นไปวัง ทีนี้หลังจากที่ชมรีวิวที่ดินแปลงนี้นะครับสิบสองไร่เศษเนี่ย ผมก็จะมาสรุปตอนท้าย ให้เรื่องราคากับที่ตั้ง แล้วก็การใช้ประโยชน์ที่ดิน เพื่อให้ผู้สนใจมามามาว่ามาดูมาชมหรือมาติดต่อรองราคาว่านไปทีนี้ ที่ดินแปลงนี้ตั้งที่อำเภอบางไทร จังหวัดพระนครศรีอยุธยา ใกล้กับศูนย์ศิลปาชีพพิเศษบางไทรครับผม ที่แปลงนี้ จากถนน ดำเนี่ย เข้าไปประมาณสี่ร้อยเมตร ก็จะถึงที่ดิน แต่ตรงคลองอ่ะมันก็มีปัญหานิดนึงคือ สะพานเก่ามันข้ามไม่ได้ถ้าเกิดว่าต้องไปอ้อมเข้าอีกด้านหนึ่งก็อีกประมาณสามร้อยเมตร รวมจากถนนดำเข้าไปถ้าเกิดว่าไม่ทำทางข้ามมาตรงนี้ก็ประมาณเจ็ดร้อยเมตร ถึงที่ดิน เจ้าของอ่ะได้แบ่ง ที่ดินออกเป็นทางสาธารณะเลยสามเมตร ให้เข้าถึงที่ดินเลยทีนี้ ใครที่สนใจที่ดินแปลงนี้ ก็ไปดูได้ครับ ผมป้ายหน้าที่ดินพร้อม จาก <coughs> ที่ดินเนี้ย หันหน้าออกที่ดินปั๊บ เลี้ยวซ้ายไป ก็จะไปเจอสะพานประมาณกิโลกว่าเนี่ยก็จะเจอสะพานข้ามคลองบางบานบางไทรที่เราเรียกเล่นกันเล่นกันว่า แม่น้ำเจ้าพระยาสองประมาณนี้ครับที่ขุดที่สองกิโลครับ แต่ชื่อจริงๆของโครงการนี้คือคลองบางบานบางไทร เขาจะเอาน้ำไปลงปทุมที่ไม่ ให้น้ำอยุธยามันมันไม่ไม่ท่วมเหมือนเมื่อก่อนนี้ ถนนหน้าที่ดินเนี่ยตอนนี้ มันจะขรุขระหน่อยเพราะว่าเขา ขุดดินมหาศาลมาผ่านตรงนี้ก็จะจะขรุขระหน่อยนึงแต่ว่าอีกปีสองปีมันเสร็จเนี่ย ถนนเนี่ยเขาจะลาดใหม่เป็นสี่เลน เพราะว่าเขาเริ่มทำมาทางนู้นทางจากจากเสนา เสนาต่อบางไทรเนี่ยเขาเริ่มทำมาแล้วเป็นสี่เลน กำ <coughs> ลังถมกำลังทำอยู่ เพราะทางเนี่ยเขากันหมดแล้ว อีกสักสองปีเนี่ยถ้างบประมาณมาก็เสร็จ พอสะพานที่เห็นในคลิปเนี่ยเสร็จ เขาก็จะให้เราข้ามสะพานนี้ปุ๊บข้างล่างเขาก็จะขุด ขุดเป็นเป็นคลองสายนี้ครับ เนื้อคลองประมาณร้อยกว่าเมตรเนี่ยร้อยสองร้อยเมตรเนี่ย ตลอดแนวไป ทีนี้ตรงเนี้ยมันก็จะเป็นใกล้ใกล้คลองใหญ่ใกล้แม่น้ำใหญ่ไป <coughs> มันก็คงยังไม่ท่วมต่อไปน้ำแล้วก็ไม่แล้งด้วย ที่ดินมันเหมาะกับการเกษตรแล้วแต่ใครสนใจก็มาดู ถ้าใครรับได้ ไฟฟ้ามันอาจจะต้องดึงหน่อยนึงหรือว่าจะใช้โซลาร์เซลล์ก็ว่านไปตรงนั้น มันก็ที่ดินเหมาะการเกษตรอย่างเดียวตอนนี้ทำอะไรอยู่ก็ไม่น่าจะทำงั้น <coughs> ต้องเป็นที่สีเขียวด้วย ใครที่สนใจ ก็มาดูครับผม แล้วที่ตั้งเนี่ย ถนนตัวนี้ที่พอผ่าน ผ่านจาก จากสะพานที่สร้างใหม่ไปสักสักสี่กิโลเนี่ยออกไปถนนใหญ่ปุ๊บ ก็จะไปบางบางบานบางไทรหรือจะไปศูนย์ศิลปาชีพบางไทรไปปทุมไปอะไรได้หมดตรงนั้น ก็คือเป็นเส้นวงแหวนนะครับ <coughs> ก็ว่าง่ายว่าหน้าศูนย์ศิลปาชีพด้านด้านหน้าที่ติด ติดถนนใหญ่เนี่ย ก็ใกล้ที่ตรงแปลงนี้ จะไปเหนืออีสานก็ต้องเส้นนี้ได้เพราะว่าไปวังน้อยบางปะอิน ไปขึ้นสายเหนือหรืออีสานแยกตรงนั้นได้หมด <coughs> ก็ประมาณนี้ ที่ดินแปลงนี้ ประเมินเนี่ยมันประเมินประมาณ สามแสนกว่า แต่ว่าขายอ่ะ ขายสองแสนกว่าบาท ขายต่ำกว่าราคาประเมิน เพราะว่าที่มันเข้าเข้าไปในซอยลึกเข้าไปก็ มันก็ตามลดหลั่นตามราคาไปแต่ว่าตรงนั้นน่ะ <coughs> ตอนนี้ติดถนนมันก็ ไปสามแสนห้าสี่แสนทั้งหมดแล้ว ก็ธรรมดานั้น เป็นเรื่องปกติของการ พัฒนาไป <coughs> ใครสนใจก็ตามเบอร์โทรเนี่ยแหละครับ ตามเบอร์โทรของช่องหรือว่าดูจาก จากที่ผมเขียนไว้ครับ ก็ประมาณนี้ครับที่ดินแปลงนี้ สิบสองไร่เศษ ตีออกมาแล้วก็ประมาณสามล้านสองประมาณนี้ครับทั้งแปลงยกแปลงประมาณนี้ ก็ต่อรองกันไป <coughs> ใครสนใจก็ตามเบอร์โทร ที่ติดหน้าป้ายเนี่ยครับ ศูนย์ หก หนึ่ง หนึ่ง หก เก้า สาม ห้า สาม หก หรือว่าใครมีที่ดินจะฝากขายผมก็รับทำให้ เขตอยุธยาเนี่ยผมก็รับ จะเป็นที่จะเป็นบ้านผมก็รับหมดครับผมเพราะว่า บ้านผมก็อยู่อยุธยาเหมือนกัน ก็ขายบ้านแถวบ้านตัวเองบ้างไปขายมาทั่วแล้ว ก็ประมาณนี้ครับ ก็ ยังไงก็ฝากติดตามช่องด้วยนะครับผม Pol Property เนี่ยครับ ชอบใจไม่ชอบใจกดไลค์ไว้ก่อน ติดตามไว้ บางทีผมก็ไปหาเรื่องที่เกี่ยวกับบ้านมามาลงบ้าง ขายบ้างไม่ขายบ้างก็คือบางทีคุยเรื่องบ้านเรื่องแบบบ้านบ้าง อะไรประมาณนี้ในช่องนี้ ฝากติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ ดีครับ